อ๋อไทดัสวันนี้เราจะมาทำอะไรกันรู้หรือเปล่า อ๋อใช่ เราอ่ะจะมากินอาหารเผ็ดกับอาหารหวานอยู่โอเคไหมโอเค อ่ะก็แสดงว่าโอเคแล้วนะคะทุกคนถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มอาหารอันแรกกันเลยค่ะปิดตาก่อน อร่อยเปิดเลย ว้าว อันนี้ของอาจจะเปิดให้เหรอครับเปิดเลยลูกเปิดเลย ว้าวโอ้ อ่าครับขอบคุณครับของไทดัสล่ะ ของไทดัสนะคะได้ขนมแลนโบค่ะส่วนของคุณนายนะคะฟิชโชรสเผ็ดค่ะ มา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 แกะให้ไทดัสก่อน ว้าวน่ากินจังเลย มามัมมามัมเลยลูก อู้ดูนี่อ่ะเชิญเชิญกันก่อน เย้ของไทดัสกินเลยอืม หืมดูส่วนของคุณนายนะคะ อืม หืม อร่อยอืมเผ็ดนิดๆอืม ของไทดัสอ่ะ กัดเลยอืม อืมงำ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  อืมอืมทุกคนของไทดัสอ่ะอร่อยมากเลยค่ะงั้นอาหารต่อไปเลยค่ะปิต้าหนึ่งสองสาม ว้าว นี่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 อ๋อครับครับครับอืม อู้ โอ้โอ้โอ้ไม่เอาแล้ว อู้ของไทดัสค่ะซีเรียลค่ะ โอ้ ว้าว ดูนี่นะลูกนะ หนึ่งสอง ว้าวว้าว มาเลยวะ ต๊อกต๊อกต๊อกมีอะไรนะ เปิดแล้วนะหนึ่งสองปุ๊บว้าว อืมไก่ย่างรสบาร์บีคิวค่ะ อู้ ดูนี่ อืมกินแล้วนะ อืม อร่อย อืมยำยำยำ
มาม่า
อ๋อหมาม่า หนูจะชิมไหมอ๋ออ๋ออ่ะอ่ะตัก กันเลย อ๋อ เผ็ดเผ็ดเผ็ดใช่ไหมลูกเผ็ดใช่ไหมคะอืม อืม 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 อร่อยมากอืม มา ขอบคุณครับ อืม รอบต่อไปเลยค่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยวโอ้ครับครับครับลูกโอ้ โอ้ไทดาได้มาม่าเผ็ดอ่ะทุกคนไทดาไม่เอาอ่ะยื่นให้คุณนายเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกนะลุ้นของคุณนายหนึ่งสองสาม ว้าว ขนม อ่ะแสดงว่าชอบของ อ่ะหนูจะเอาอันนี้เหรอลูกอ่ะอ่ะหนูอยากได้อันไหนเอาเลยอ๋อ ตา ครับครับครับสลับสลับเออสลับทั้งจานเลย เอาเลยอ่ะอ่ะสลับทั้งจานเลยเลยอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้งั้น โอ้ กินแล้วนะจ๊ะ อืม กลิ่นพริกดู โอ้ ดาดูดิลูกว้าว หนูกินไหมคะกินไหมคะมาม่า ถ้าดัดไม่เอาค่ะทุกคนงั้นคุณนายกินแล้วนะ อืม อืม ครับขอบคุณครับ เผ็ด แต่ก็อร่อยนะคะทุกคนอือหือ ครับครับอืมขอบคุณครับอืมงั้นรอบต่อไปเลยนะคะทุกคน อืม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 ครับ อืมหนึ่งสองสาม ของไทยรัฐได้โดนัท ครับขอบคุณครับของคุณนายนะคะได้เลรสบาร์บีคิวค่ะ หูแต่ของไทยดัตได้โดนัทอ่ะไทยดัตจะกินหมดไหมคะ อุ๊บ อืม โอ้ เราจะกินโดนัทแล้ว ว้าว
อร่อยไหม
อืมอร่อยอ่ะอืม อืมของคุณมาก็อร่อย กับเผ็ดไปหน่อยฮะอืม กินไหม เป็นไงลูก เผ็ดไหมครับ หืมไก่ย่างบอกว่าเผ็ดค่ะ งั้น เราไปรอบต่อไปเลยนะคะ ว้าวเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดพร้อมกันนะรอบนี้เปิดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ของได้นะเป็นไรเปิดสิลูก
ว้าว โอ้ทำไมของไดดันเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะของคุณนายได้เลยเนี่ยน้ำพริกทูน่า อี โอ้ไทยดันได้ยมยิ้ม
นี่คุณนายแกะให้น้องหน่อยสิ
นี่ เธอลำเอียงหรือเปล่าเนี่ยของลูกเธอมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะครับก่อน
ตาอืมตาอืม
ว้าวเก่งจังเลยน่ารักจังเลยนะลูกเธอเนี่ย กินอย่างนี้ก็ได้ อืมอืมอร่อยมากเลยค่ะถ้ามีข้าวร้อนๆสักจานหนึ่งเนี่ย สุดยอดเลยค่ะอืมกินอย่างนี้นะคะดูนี่นะคะ อืมอร่อย อ๋อหนึ่งสองว้าว เท่าแก่น้อย รสเผ็ดอีกแล้ว ของไทยด้านล่ะคะ ป๊อปคอร์นว้าว ว้าว สาหร่ายสาหร่าย อืม อืมอร่อยเนอะเอ้า เอ้าไทยด้านไม่กินของตัวเองเหรอ โอ้โหดูจิกกี้พายดูลูกตัวนี่มาชนกันตีตี ว้าวเก่งอืมชนชน ติ้ง เอ้าเอ้าชนติ้ง อืม อืมอืม โอ้โห นี่ถ้าจะให้ ถ้าจะให้แม่กินอ่ะให้ดีๆลูก เอาให้แม่ดีๆให้แม่ดีๆ อดไปเลยค่ะแม่แม่ไม่ต้องกินแล้วโอ้โอเคค่ะทุกคน
ไม่ชอบใช่ไหม
อืม ดูนี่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  เปิดเลยลูก ของไทยดัตไอศครีม อ้ำโอ้อ้ำหนึ่งสองอู้ อู้ อ้า ดี อ้า หนูจะกินเหรออ่ะกินเลยกินเลยอ่ะชนกัน
ใครรักกินพริกเผ็ดเหรอ
ใช่ลูกเธอเก่งมากเลยนะเนี่ยโอ้
โอเค
โอเคลูกอ๋ออ๋อเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
โอเค มาแกะให้ เป็นไง อืม อืม อืมหนุนแม่น้ำลายไหลแล้วลูกแม่น้ำลายไหล
อร่อยใช่ไหม
ฉลาด อืม ไอ้ ไม่เอาไม่เอากินแค่ อืม อันนี้ถือว่าไทยดัตเขาโชคดีมากเลยนะคะทุกคนได้แต่ของหวานหวานของอร่อยอร่อยส่วนคุณนายอ่ะได้ของเผ็ดๆทั้งนั้นเลยถ้าทุกคนชอบไทยดัตนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้เยอะๆนะคะ รอบหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อนลูกบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเราเข้ามากินต่อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย